วันนี้นะครับทุกคนผมได้นั่งดูรูปของหลวงพ่อเปิ่นนะครับซึ่งก็เป็นรูปนี้นั่นเอง เลยทำให้ผมคิดขึ้นมาได้นะครับว่ามันมีเรื่องราวมีความจริงบางอย่างนะครับที่ซ่อนอยู่ภายในยันเสือที่เป็นเอกลักษณ์ของหลวงพ่อเปิ่นเป็นเอกลักษณ์ของวัดบางพระนะครับซึ่งเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะหลงลืมกันไปหรือว่าอาจจะมองข้ามกันไปนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมจะมาเล่าให้ฟังกันแต่ก่อนที่จะไปฟังกันนะครับผมรบกวนเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมสักเล็กน้อยก่อนนะครับและถ้ากดให้ผมแล้วไปชมกันเลยดีกว่าครับ ก่อนอื่นผมก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆสายมูทุกคนกันก่อนเลยนะครับตอนนี้นะครับอยู่กับผมโมมูเตลูนะครับถ้าหากว่าเราจะพูดถึงในเรื่องของการสักยันต์เสือเนี่ยผู้ที่จะมีชื่อเสียงที่สุดในประเทศไทยก็คงจะเป็นใครไปไม่ได้นะครับนอกจากหลวงพ่อเปิ่นเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งวัดบางพระจังหวัดนครปฐมนะครับผมและถ้าหากว่าเราจะพูดถึงเรื่องของพุทธคุณของยันต์เสือเนี่ยเพื่อนๆทุกคนก็คงรู้กันดีอยู่แล้วนะครับว่าจะเด่นในเรื่องของมหาอำนาจตบะเดชะบารมีนะครับแต่ว่ายันต์เสือของวัดบางพระยันต์เสือของหลวงพ่อเปิ่นเนี่ยมันไม่ใช่แบบนั้นนะสิครับ หลวงพ่อเปิ่นเข้าบวชที่วัดบางพระเมื่ออายุครบ 20 ปีและได้คอยอุปถากรับใช้พระอาจารย์หิมอินทโชโตเจ้าอาวาสวัดบางพระในสมัยนั้นซึ่งท่านก็ให้ความเมตตาอนุเคราะห์หลวงพ่อเปิ่นโดยการถ่ายทอดอักขระรูปแบบยันต์การลงคาถาอาคมและวิชาต่างๆให้หลวงพ่อเปิ่นอีกด้วย และต่อจากนั้นนะครับหลวงพ่อเปิ่นก็ได้อยู่ปฏิบัติดูแลรับใช้และเรียนรู้วิชาคาถาอาคมต่างๆจากพระอาจารย์หิมเรื่อยมานะครับจนพระอาจารย์หิมเนี่ยมรณภาพไปหลังจากนั้นนะครับหลวงพ่อเปิ่นก็ได้เริ่มออกธุดงค์นั่นเอง ซึ่งหลวงพ่อเปิ่นนั้นได้ออกธุดงค์ไปยังที่ต่างๆทั้งทางภาคใต้และป่าทางกาญจนบุรีว่ากันว่าท่านธุดงค์ข้ามไปจนถึงประเทศพม่าเลยทีเดียวเพื่อเป็นการฝึกฝนวิปัสสนากรรมฐานและฝึกสรรพวิชาของท่านจนมีความเชี่ยวชาญและกล้าแข็งทางด้านวิชาคาถาอาคมและสมาธิจิตจนมีความแกร่งกล้ามากๆซึ่งในระหว่างที่หลวงพ่อเปิ่นท่านออกธุดงค์เนี่ยนะครับท่านก็ได้เจอกับเหตุการณ์ต่างๆมากมายนะครับผมแต่มันมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งนะครับที่เป็นที่มาของการสักยันต์เสือที่เป็นเอกลักษณ์ของหลวงพ่อเปิ่นเป็นเอกลักษณ์ของวัดบางพระมาจนถึงทุกวันนี้นั่นเองนะครับเพราะหลวงพ่อท่านเคยเล่าเอาไว้ว่าครั้งหนึ่งนะครับที่ท่านได้ไปปักกลดในป่าที่จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยซึ่งในสมัยนั้นนะครับเรียกได้ว่าเป็นป่าดงดิบที่มีสัตว์ดุร้ายอยู่มากมายเลยก็ว่าได้วันนั้นนะครับในขณะที่ท่านนั่งทำสมาธิอยู่ท่านก็ได้ยินเสียงฝีเท้าเดินอยู่รอบกลดของท่านพอท่านลืมตาดูเท่านั้นแหละครับก็เป็นเสือโคร่งตัวใหญ่ที่เดินอยู่รอบกลดของท่านนั่นเองท่านก็ได้แต่คิดว่าวันนี้เนี่ยตัวท่านเองจะต้องตายแน่ๆท่านก็เลยตั้งจิตอธิษฐานนะครับว่าถ้าท่านกับเสือตัวนั้นเนี่ยเป็นเจ้ากรรมนายเวรกันในอดีตชาติเคยจองเวรจองกรรมเคยจองล้างจองผลาญกันมาก็ให้กินท่านซะเพื่อที่จะชดใช้หนี้กรรมกันไป หลังจากนั้นเนี่ยนะครับท่านก็ได้นั่งสมาธิต่อและแผ่เมตตาให้กับเสือตัวนั้น และหลังจากนั้นนะครับหลวงพ่อท่านก็ลืมตาขึ้นมา ปรากฏว่าเสือเนี่ยมันหนีไปแล้วนะครับ หลวงพ่อท่านก็เลยจำเอาอารมณ์จำเอาสมาธิจิตณขณะนั้น ขณะที่หลวงพ่อท่านแผ่เมตตาให้กับเสือตัวนั้น เอามาเป็นอารมณ์เป็นสมาธิจิตในการสักยันต์เสือของท่านนั่นเอง ซึ่งลูกศิษย์ลูกหาหลายๆคนนะครับก็ตั้งชื่อยันต์เสือนี้ว่ายันต์เสือเผ่น เพราะว่าเสือมันได้หนีไปนั่นเองนะครับ นี่แหละครับคือเรื่องราวคือความจริงของยันต์เสือเผ่นหรือว่ายันต์เสือตีนโตของหลวงพ่อเปิ่นที่เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยนะครับอาจจะหลงลืมหรือว่ามองข้ามมันไปนะครับผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยยันต์เสือเผ่นของหลวงพ่อเนี่ยไม่ได้มีดีแค่ด้านมหาอำนาจตบะเดชะบารมีนะครับแต่ยังมีดีในเรื่องของด้านเมตตามากๆอีกด้วยนะครับเพราะในขณะที่หลวงพ่อท่านสักให้หรือว่าปลุกเสกให้เนี่ยท่านก็ใช้อารมณ์ใช้สมาธิจิตณตอนที่ท่านเนี่ยแผ่เมตตาให้กับเสือตัวนั้น เพื่อที่จะปลุกเสกให้กับเรานั่นเองนะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปต่อๆไปนะครับผมหรือว่าอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับก็อย่างที่ผมว่าเอาไว้แล้วครับทุกวันนี้เก่งอย่างเดียวไม่พอนะครับต้องเก่งแล้วเฮงด้วยสำหรับวันนี้โมมูเตลูช่องกูคูที่สายมูไม่ควรพลาดขอลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับผมบ๊ายบายครับ